ตอนนี้รู้สึก ไม่ค่อยภูมิใจเพราะว่าอันนี้ไปเอาของคนอื่นเขามาค่ะ แล้วมาใส่หัว เพราะว่าของจริงเราเป็นอย่างนี้
ไม่พี่อะผมเห็นพี่ปั้นไม่ได้ผม
วันนี้กองทัพไทยพามาที่ศูนย์ตุ๊กตาชาววังบางเสด็จจังหวัดอ่างทองค่ะ เราพาน้องๆเยาวชนในพื้นที่มาทำกิจกรรมดีๆ โปรโมทศูนย์แห่งนี้นั่นเองค่ะ เพราะกองทัพไทยเล็งเห็นถึงความสำคัญของเยาวชนและเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ เราจึงอยากให้เยาวชนใช้เทคโนโลยีอย่างมีประโยชน์ค่ะ นอกจากทำให้น้องๆใช้เวลาว่างอย่างคุ้มค่าแล้ว เรายังได้ช่วยทำให้สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดได้เป็นที่รู้จักมากขึ้น และสร้างรายได้ให้กับชุมชนนั่นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจจะมาทำแต่กลัวทำไม่เป็นก็ไม่ต้องกังวลใจไปเลยนะคะ เพราะเรามีวิทยากรคอยบอกทุกขั้นตอนอย่างละเอียดเลยค่ะ
ระบายสีตุ๊กตาชาววังอยู่ค่ะ
ระบายสีครับ
ระบายสีตุ๊กตาชาววังครับ
สนุกแล้วก็มีสมาธิดีมากเลยค่ะ
รู้สึกดีครับ มีความสุขครับ มีสมาธิมากขึ้นครับ
เหมาะสำหรับงานอดิเรกสำหรับคนที่ว่างๆนะคะ
สำหรับใครที่ว่างๆมาทำกิจกรรมที่นี่ได้นะครับ
เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ ไปจะพาน้องๆไปโปรโมทร้านค้าเล็กๆ ในตลาดศาลเจ้าโรงทองให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ ติดตาม อี พี ต่อไปได้เลยค่ะ